ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมจ้า คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดตัวเกม Tomb Raider สี่ ห้า หก Remaster ตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าเกมกันเลยจ้า คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วก็จะขึ้นหน้าจอ title ดังต่อไปนี้เลยนะครับ เริ่มแรกก็จะมี Tomb Raider The Last Revelation นะครับ โดยเกม Tomb Raider The Last Revelation นะครับ ออกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บน PlayStation หนึ่ง และ พี ซี นะครับ ต่อมาได้มา port ลง Dreamcast ด้วย คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ มา port ลง Dreamcast จริง ๆ นะครับ เกมที่ สอง มีชื่อว่า Tomb Raider Chronicles นะครับ โดยเกมนี้ออกครั้งแรกในปี สองพัน ลงบน Play หนึ่ง พี ซี และ Dreamcast นะครับผม และอีกเกมคือ Lara Croft Tomb Raider The Angel of Darkness นะครับ หรือว่านี่คือเกม Tomb Raider ภาค หก นั่นเองนะครับสำหรับ Lara Croft Tomb Raider The Angel of Darkness นะครับผม ออกครั้งแรกในปี สองพันสาม บนเครื่อง PlayStation สอง และ พี ซี เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงรายละเอียดโหมด Options ใน Tomb Raider แต่ละภาคในเกม Tomb Raider สี่ ห้า หก Remaster กันนะครับผม อ่ะเข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี สาม โหมดตามนี้เลยครับ สามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวตรงนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ เราจะมาพูดถึงข้างล่างนี้กันก่อน คุณผู้ชมสามารถปรับ on off ที่ Action Indicators ได้นะครับ Boss เอช พี Bar สามารถปรับเป็น on off ได้ แล้วก็สามารถปรับมุมกล้องแนวตั้งแนวนอนเนี่ย invert มุมกล้องแนวตั้งแนวนอนนะครับ เป็น on หรือ off ได้ อันนี้ปรับจอยสั่นนะครับว่าจะให้จอยสั่นหรือไม่นะครับผม Dead Zone ปรับเป็นเลขเท่าไหร่ Sensitivity ปรับเป็นเลขเท่าไหร่ Quick Save จะมี on หรือ off ไหม แล้วก็ Ammo Counter เนี่ยจะปรับเป็น on หรือ off ก็ได้นะครับผม ทีนี้ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับ Boss เอช พี Bar นะครับผมย้อนไปตอน Tomb Raider หนึ่ง สอง สาม Remaster นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่น Tomb Raider หนึ่ง สอง สาม แล้วปรับกราฟิกเป็น Remaster นะครับผม เวลาเราเจอบอสเนี่ยก็จะขึ้นเกจพลังบอสขึ้นมานะครับผมอ่าแต่ทีนี้นะครับ ผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อน หลังจากที่ผมได้ทำคลิป หนึ่ง สอง สาม Remaster ไปเนี่ย แล้ววันเวลาผ่านไปหลายเดือนเลยครับ ปรากฏว่ามีอัปเดต patch ใหม่มา ซึ่งอัปเดต patch ใหม่เนี่ย สามารถปรับแบบว่าเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider หนึ่ง สอง สาม Graphic Remaster นะครับ จะให้มีเกจพลังบอสหรือไม่นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้พอมาใน สี่ ห้า หก Remaster นะครับ เอาง่ายๆเลยคือ พอคุณผู้ชมซื้อเกมมาปุ๊บโหลด patch เสร็จปั๊บนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย สามารถปรับ Boss เอช พี Bar เนี่ยเป็น on หรือ off ได้เลยนะครับผม อ่า ส่วน Ammo Counter มันคืออะไร เอาง่ายๆเลยครับก็คืออถ้าคุณผู้ชมปรับ Ammo Counter เป็น on นะครับ เวลาคุณผู้ชมใช้อาวุธเสริมนะฮะ อย่างเช่น shotgun อะไรอย่างเงี้ยฮะ จะมีกระสุนจำกัดอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมปรับเป็น off นะครับ เท่ากับว่าคุณผู้ชมใช้ปืนเสริมนะครับ ไม่จำกัดกระสุนเหมือนกับปืนพก pistol เลยนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโหมดที่ผมค้างไว้ สาม โหมดข้างบนนะครับ นั่นก็คือ Audio Control และ Graphics นะครับ ใน Audio เนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับเสียงเพลง เสียง Sound Effect ได้ดังสูงสุดที่ สิบ นะครับผม คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ตอนนี้ Language เป็น English นะครับ สมมุติว่าถ้าผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอพอเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ text ในเกมนะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่นตลอดเกมเลย และไม่ใช่แค่นั้น เสียงสนทนานะครับ หรือเสียงตัวละครเนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นตลอดเกมไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าปรับเป็น English เนี่ย แน่นอนว่า text เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษตลอดเกม และเสียงพากย์เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษตลอดเกมไปเลยนะครับผม ส่วน Subtitle นะครับสามารถปรับเป็น on หรือ off ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง Control กันนะครับผมสำหรับ Control นะครับ เอาง่ายๆเลยครับว่าจะเหมือนกับ หนึ่ง สอง สาม Remaster เลยนะครับ นั่นก็คือ Control Type เนี่ยสามารถเปลี่ยนจาก Tank เป็น Modern ได้นั่นเองนะครับผม หรือว่า Modern เป็น Tank ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถไปปรับเปลี่ยนปุ่มได้ใน Change Control นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมอ่า ต่อไปคือโหมด Shortcut นะครับ โหมด Shortcut คืออะไร เอาง่ายๆก็คืออดูว่าในเกมนี้มีปุ่มคีย์ลัดอะไรบ้างนะครับผม ทีนี้เอาให้เห็นภาพมากกว่าเดิมเลยแล้วกันนะครับผมในโหมด Shortcut นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนี่ฮะ ผมจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมจะ use flare นะครับ วิธีกด use flare เนี่ยก็คือในระหว่างที่คุณผู้ชมประจนภัยนะครับ ไม่ต้องเข้าหน้า inventory เลย ให้กดลบค้างแล้วก็กด R ได้เลยนะครับผม ซึ่งการกดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะสมมติว่าพอถึงตรงนี้นะครับ ผมกดลบค้างแล้วก็กด R นะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นการใช้ flare ทันทีเลยนะครับผม ทีนี้มาดูใน Inventory เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีปืน Revolver มานะครับผม อ่ะ ทีนี้ผมอยากจะใช้ปืน Revolver นะครับอ่าหลักๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมเข้า Inventory แล้ว สวมใส่ได้เลย แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องสวมใส่เลยครับ มันทำแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูดูว่า ปุ่ม shortcut วิธีชักปืน Revolver กดอย่างไรนะครับผม นี่ฮะ กรณี Revolver เนี่ยคือกดลบค้างแล้วก็กด Y นะครับผม ถ้าเป็นปืนพกนะครับ เรากดลบค้างแล้วก็กด B นะครับ ทีนี้ ผมจะกดแล้วนะครับ กดลบแล้วปุ่ม Y ปุ๊บ นี่ก็จะชักปืน revolver มาเลย แต่ว่าถ้าอยากชักปืนพก pistol ตามปกตินะครับ กดลบแล้วก็ B ปุ๊บ นี่ตามนี้เลยครับผม อ่า เนี่ยฮะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเล่นบนเครื่องใดนะครับ ก็ไปดูในบท shortcut เลยนะครับว่าวิธีกดกดอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่า ผมเล่นใน Nintendo Switch แล้วก็ในกรณี Nintendo Switch เนี่ย กดปุ่มคีย์ลัดหรือกด shortcut เนี่ยกดอย่างไรบ้างนะครับผม ประมาณนี้ครับ อ๋อ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงเกี่ยวกับ shortcut นะครับอ่ามันจะมีโหมด photo mode เหมือนกับใน หนึ่ง สอง สาม Remaster นะครับ กดเหมือนเดิมเลยครับผม นั่นก็คือกด Analog ซ้ายกับ Analog ขวาพร้อมกัน หรือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือกด แอล สาม อาร์ สาม พร้อมกันนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็น photo mode แบบนี้เลยนะครับผม คุณผู้ชมก็สามารถไปปรับนู่นนั่นนี่เพื่อถ่ายรูปเป็นรูปที่คุณผู้ชมชอบไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค ต่อไปก็คือโหมดกราฟิกนะครับผม พอเข้าไปปุ๊บนะครับ นี่ก็จะขึ้น Retro เอฟ พี เอส แล้วก็ Pick Up Highlight แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถปรับ Retro เอฟ พี เอส แล้วก็ Pick Up Highlight เนี่ยเป็น On หรือ Off ได้เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอโฟกัสไปที่ Retro เอฟ พี เอส ละกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม ทีนี้เอาให้เห็นภาพมากขึ้นเลยนะครับผมสำหรับ Retro เอฟ พี เอส นะครับ ขอเท้าความอย่างนี้ก่อนว่าเวลาคุณผู้ชมเล่น Tomb Raider ภาค สี่ กับ ห้า นะครับ แล้วเวลาปรับภาพเป็นต้นฉบับนะครับ frame rate เนี่ยจะเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส ตลอดเกมเลยนะครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเฉพาะภาค สี่ กับ ห้า เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เข้าประเด็นเลยละกัน แล้ว Retro เอฟ พี เอส เนี่ยมันยังไงเหรอ ผมจะเข้าไปที่ Options นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Graphics นะครับ ซึ่งถ้าปรับ on ที่ Retro เอฟ พี เอส นะครับ เนี่ยฮะ frame rate เนี่ยในภาพต้นฉบับเนี่ยจะเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส ไปเลยนะครับ แต่ถ้า ไปปรับ Retro เอฟ พี เอส นะครับ เป็น Off นะครับ ผลออกมา นี่ ตามนี้เลยครับ จะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ลื่นๆ แบบนี้เลยครับผม อ่า เนี่ยฮะ คือโดยส่วนตัวนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ละกันว่า ถ้าหากว่าปรับ Retro เอฟ พี เอส นะครับผม เป็น on นะครับ จะให้อารมณ์เดียวกับเวลาเล่น อ่า Tomb Raider The Last Revelation และ Chronicle เนี่ยบน Play หนึ่งไปเลยนะครับ มันจะเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าแต่ถ้าปรับเป็น Off ปุ๊บนะครับ โดยส่วนตัวนะผมคิดว่ามันให้อารมณ์เล่นบน Dreamcast ไปเลยนะครับผมที่ว่าอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Dreamcast จะเหมือนกันไหมนะครับ คือถ้าเล่นบน Dreamcast นะครับ ทั้ง Last Revelation และ Chronicle นะครับ ภาพจะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดเกมไปเลยนะครับ แล้วก็ พี ซี คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ คือ พี ซี สามารถปรับได้ว่าจะเป็น frame rate สามสิบ หรือว่าจะเป็น frame rate หกสิบ นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นว่าก็มีประมาณนี้แหละครับว่า Retro เอฟ พี เอส เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโหมด Options ในภาค หก หรือ The Angel of Darkness กันบ้างนะครับ เข้าไปเลย พอเข้ามาปุ๊บนะครับ มี Audio Audio เนี่ยแล้วเข้า Volume นะครับ คุณผู้ชมสามารถปรับเสียงเพลงและเสียง Sound Effect ได้เนาะ แต่ว่าจะต่างจากภาค สี่ และ ห้า อยู่นิดนึงก็คือสามารถปรับเสียงพูดของตัวละครได้นั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าในฝั่ง สี่ ห้า เมื่อกี้สูงสุด สิบ เนาะ แต่อันนี้สูงสุดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับผม ต่อมาคุณผู้ชมสามารถปรับ เปลี่ยนภาษาเนี่ยเป็นภาษาอื่นได้นะครับ ก็อีหลอบเดียวกับ สี่ ห้า เลยครับ นั่นก็คือถ้าปรับเป็นภาษานั้นๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เสียงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยรวมทั้งเทคเนี่ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นตลอดเกมไปเลยนะครับผมประมาณนี้ครับนี่ฮะแล้วก็สามารถเปิด Subtitle on off ได้เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับฝั่ง สี่ ห้า เลยครับผม ส่วน Control นะครับ เอาง่ายๆเลยครับว่าเหมือนกับฝั่ง สี่ ห้า เลยครับผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแท้งหรือ Modern ได้นะครับผม แล้วก็มี shortcut มี Change Control อะไรประมาณนี้ครับผมอืมเนี่ยฮะ แล้วก็ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับว่าเหมือนกับในฝั่ง สี่ ห้า เลยครับว่าสามารถปรับอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น Action Indicator Boss เอช พี Bar ปรับมุมกล้องแนวตั้งแนวนอนอจอยจะสั่นหรือไม่ Dead Zone Sensitivity แล้วก็มี Quick Save เนี่ยจะเป็น on หรือ off นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มี Ammo Counter เท่านั้นเองนะครับผมอ่าก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับรายละเอียด Option ใน The Angel of Darkness ที่ผมเอามาฝากนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่คุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider The Last Revelation หรือ Chronicles ไปนะครับ ในกรณีของ Nintendo Switch เนี่ยถ้ากดลบนะครับ จะเป็นการเข้าหน้าจอ Inventory นะครับ ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับว่าหน้าจอ Inventory เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีปืน มีพวก small mini pack large mini pack มี key item อะไรประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า Sunglasses หรือแว่นกันแดดด้วยนะครับผม ทีนี้ในโหมด Sunglasses นะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้างมาฟังกันครับ ก็จะมีโหมด Save Game โหมด Save Game ก็คือ Save Everywhere ใน ฉากนั้นๆ ในเกม Tomb Raider The Last Revelation แล้วก็ Tomb Raider Chronicles นะครับผม โหลดเกมก็คือจะเป็นการโหลดเซฟเกมล่าสุดที่เราเซฟไว้ในโหมดเซฟเกมนี่แหละครับ ต่อมาคือ Statistics นะครับ Statistics เนี่ยก็คือจะเป็นการดูว่า เราเล่นเกมนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้ว เราเดินทางไปกี่กิโลเมตร ใช้กระสุนไปเท่าไหร่แล้ว blah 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 จนถึง Vessel Broken นะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือ Options อันนี้ผมขอ skip ไปละกันนะครับ ส่วน Outfit เนี่ยก็คือจะเป็นการเปลี่ยนชุด costume ของลาล่านะครับนี่ฮะ อันนี้คือจะเป็นการเปลี่ยนชุด costume ของลาล่านะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็นคลาสสิกหรือ เอฟ เอ็ม วี นะครับผม แต่ว่าชุดอื่นไม่สามารถเปลี่ยนได้ คือถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นชุด costume นั้นๆได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถสวมใส่แว่นกันแดดได้นะครับ ถ้าติ๊กถูกนี่คือสวมใส่แว่นกันแดดเลย แต่ถ้าเอาติ๊กถูกออกนะครับ ก็คือจะไม่ใส่สวมแว่นกันแดดนะครับผม ประมาณนี้จ้า เพียงแต่ว่าสำหรับแว่นกันแดดนะครับ ถ้าสมมุติเราติ๊กถูกแล้วเนี่ย แล้วทีเนี้ยเราเปลี่ยนภาพเป็นต้นฉบับนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นภาพ remaster หรือ เอช ดี นะครับ เนี่ยตามนี้เลยครับ จะเห็นใส่แว่นดำอยู่ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนกราฟิกเป็นต้นฉบับนะครับ นี่ฮะ แว่นดำหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ Exit เนี่ยก็คือจะเป็นการออกจากเกม Tomb Raider ภาคนั้นๆไปเลยครับผม อ่า นี่ก็คือทั้งหมดของโหมด Inventory ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่า Inventory ในเกม Tomb Raider The Last Revelation และ Chronicle นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับผม อ่า ส่วน Inventory ในภาค หก หรือ The Angel of Darkness นะครับ จะไม่ค่อยเหมือนกับฝั่งภาค สี่ กับ ห้า นะครับผม ก็จะมี Health Health ก็คือไอเทมเติมพลัง ส่วนไอเทม ไอเทมนี่คือน่าจะเน้นไปที่ Key Item มั้งผมจะไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็มี Save Game Everywhere โหลดเกมที่เราเซฟไว้ล่าสุดจาก save game เนี่ยแหละครับ มี Options Options เนี่ยผมได้พูดไปแล้วว่ามีอะไรบ้างสำหรับในภาค The Angel of Darkness นะครับ Outfit เนี่ยก็คือเปลี่ยนชุด costume ได้แล้วก็สามารถใส่แว่นดำได้ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็ดู Statistic นะครับนี่ฮะตามนี้เลยครับผมว่าใช้เวลาเล่นไปเท่าไหร่เดินไปแล้วกี่กิโลเมตร blah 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 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Exit ก็คือออกไปที่หน้าจอ title ของเกมนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเข้าเกมแต่ละภาคกันเลยนะครับ ทีนี้ถ้ากด New Game แล้วเนี่ยใน The Last Revelation นะครับผมก็จะขึ้น New Game กับ The Times Exclusive นะครับ New Game ก็คือเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องหลักของ The Last Revelation เลย ส่วน The Times Exclusive นะครับ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับว่ามันจะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องเสริม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหลักของ The Last Revelation เลยนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยโหมดเนี้ยใครที่เป็นแฟนอียิปต์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าโหมดเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นการต่อยอดจากประวัติศาสตร์มนุษยชาติจริงๆเลยที่เกี่ยวข้องกับประเทศอียิปต์นะครับผม อ่า เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับ เอางี้ผมเข้าเกมภาค สี่ ให้คุณผู้ชมโดยคร่าวๆละกันนะครับผม เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ปรับเป็นภาพต้นฉบับนะครับ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่า Retro เอฟ พี เอส จะปรับเป็น on หรือ off ก็ได้แล้วแต่ตามที่คุณผู้ชมชอบเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ และขอเพิ่มเติมนิดนึงละกัน ถ้าคุณผู้ชมเข้าเกม Tomb Raider The Last Revelation ครั้งแรกสุดนะครับ เราจะเล่นเป็นลาล่าสมัยที่เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับผม อ่า แต่ว่าจะยังไม่สามารถ ใช้ปืนได้นะครับ จะเป็นแค่นักผจญภัยธรรมดาคนหนึ่งไปเลยนะครับผม ทีนี้ระบบการเล่นผมไม่ขอพูดถึงละกันนะครับ เพราะว่าระบบการเล่นเนี่ยเหมือนกับในสมัยเล่นบน Play หนึ่งหรือ Dreamcast เลยนะครับ แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวระหว่างที่เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีสอนครับว่าวิธีกดนู่นนั่นนี่กดอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าขอจบ The Last Revelation หรือภาค สี่ เพียงเท่านี้ครับ อ่ะ ทีนี้ใน Tomb Raider Chronicles ภาค ห้า นะครับ ถ้าคุณผู้ชมกด New Game ปุ๊บนะครับ เท่ากับว่าคุณผู้ชมเข้าเกมเริ่มแรกสุดของเกมไปเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าเกมภาค ห้า แล้วนะครับผม สำหรับเรื่องราวในภาค ห้า หรือ Chronicles นะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นภาคต่อจาก The Last Revelation ซะทีเดียวนะครับ มันจะเป็นการเล่าเรื่องว่าก่อนหน้านี้ลาล่าเนี่ยได้ไปทำอะไรบ้างหลายอย่างนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นไทม์ไลน์ที่มันไม่ได้ปะติดปะต่อกันนะครับผม แต่เอาเข้าจริงๆแล้วภาคนี้มันคือภาคต่อของภาค สี่ นี่แหละครับผม ซึ่งคุณผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าตอนจบของ Chronicles เนี่ยจบอย่างไรเนาะ แล้วก็ไปต่อกันที่ภาค The Angel of Darkness เลยนะครับผม อันนี้ผมเข้าเกมให้คุณผู้ชมโดย สังเขปละกันนะครับผม เพราะว่าพอเริ่มฉากแรกปุ๊บนะครับ เหมือนกับภาค สี่ เลยคือ เดี๋ยวพอเข้าไปที่จุดหนึ่งนะครับ เขาก็จะสอนว่า วิธีการเล่นเกมนี้ ทำอย่างไรบ้างนะครับผม แล้วก็ถ้าพูดเป็นภาพรวมเลยคือระบบการเล่นเนี่ยเหมือนกับในภาค สี่ หมดเลยครับผม โอเคครับ แล้วเรามาที่เกม Tomb Raider The Angel of Darkness กันบ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกด New Game ปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักทันทีเลยนะครับผม อ่า สำหรับ Tomb Raider ภาคนี้นะครับ เป็นภาคที่หลายคนไม่ค่อยจดจำสักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งจากที่ผมวิเคราะห์มาน่าจะเป็นเรื่องของระบบการเล่นนี่แหละครับ แต่ว่าภาคนี้ระบบการเล่นจะแหวกแนวจากภาคก่อนๆหน่อยก็คือ มันจะมีเรื่องของการพูดคุยสนทนาแล้วก็มีเลือกตัวเลือกซึ่งมีผลต่อการดำเนินเรื่องด้วย มันจะเป็นแบบในแนวสืบสวนสอบสวนไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ ส่วนระบบการเล่นไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนกระโดดปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยจะแตกต่างจากภาคก่อนๆนิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับกราฟิกในเกมนี้นะครับผมจะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดการเล่นเลย ถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้สมัยบน Play สอง นะครับอ่า ทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนกราฟิกนะครับ เนี่ยตอนนี้เป็นกราฟิกแบบ เอช ดี หรือว่าเป็น Remaster นะครับ เอาง่ายๆให้สังเกตที่ป้ายนี้เลยนะครับผม ถ้าผมเปลี่ยนกราฟิกเป็นต้นฉบับนะครับ นี่ฮะป้ายจะเบลอๆแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งป้ายเบลอๆแบบนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆครับว่าเป็นภาพสมัย Play สองเลยครับผม สมัย Play สองเนี่ยมันจะไม่ได้คมชัดประมาณนี้นะครับผม อ่า นอกจากป้ายแล้วให้สังเกตที่ประตูแล้วก็ท่อระบายน้ำนะครับ เนี่ยฝาท่อระบายน้ำเป็นอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นภาพ เอช ดี นะครับปุ๊บนี่ประตูจะสวยกว่าเดิมไปเลยรวมทั้งฝาท่อด้วยแต่ว่า เพย์ สอง ครับนี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมดังนั้นโดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะปรับกราฟิกเป็น remaster หรือว่าเป็นต้นฉบับก็ตามนะครับผมเพียงแต่ว่า frame rate เหมือนกันก็คือเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมอ่าโอเค อันนี้ผมเข้าเกมให้คุณผู้ชมโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ Tomb Raider ภาค หก The Angel of Darkness นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรายละเอียดตัวเกม Tomb Raider สี่ห้าหก Remaster ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม เอ่อ เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นโดยสังเขปกันนะครับ หลักๆที่ผมจะพูดถึงก็คือกราฟิกนั่นเองนะครับ พอมาเล่นบน Nintendo Switch นะครับ frame rate ยังเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนเดิม แต่ว่ายังมีมุกเดิมก็คือ เอ่อ พอเล่นเป็นกราฟิก remaster นะครับ พอถึงฉากมืดปุ๊บนี่คือมองไม่เห็นเลย สุดท้ายพอปรับเป็นกราฟิกต้นฉบับนะครับ กลับมองเห็นนะครับผม เช่นเดียวกับถ้าเล่นกราฟิกต้นฉบับเนี่ยไปถึงจุดมืดๆนะครับ แล้วทีเนี้ยพอกดปรับกราฟิกเป็น remaster นะครับ ปรากฏว่าพอปรับกราฟิกเป็น remaster แล้วยังมองเห็นเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับ กับ Tomb Raider สี่ห้าหก Remaster นะครับ สำหรับโหมด Options นะครับ บางอย่างผมไม่รู้จริงๆนะครับผม ผมก็เลยไม่ได้พูดออกไปนะครับ แล้วก็มีข้อผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ